ดราม่าแบบเบาๆนะคะสำหรับคู่รักทายาทดารา น้องอาชิแล้วก็น้องมีย่าค่ะ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะแล้วนะคะสำหรับคู่รักทายาทดารามิย่าทองเจือแล้วก็อาชิอชิรวัตติค่ะ ที่หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเลิกรากันแล้วหรือเปล่า หลังจากเปิดตัวสุดหวานไปได้ไม่นานนะคะ อีกทั้งก่อนหน้านี้ค่ะแม่โบชยาดาเนี่ยคุณแม่ของฝ่ายชายก็ออกมาโพสต์ภาพปาร์ตี้วันเกิดครบ 17 ปีของมิย่าแต่ว่าไร้เงาเจ้าของวันเกิดนะคะ ตามมาด้วยภาพลูกชายสุดที่รักกำลังร้องไห้อยู่ ก็เป็นการตอกย้ำข่าวลือนี้ค่ะ ล่าสุดทางฝั่งพ่อพีททองเจือคุณพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหว ผ่านทางไอจีส่วนตัวนะคะ ด้วยการโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าเลย ขณะอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ พร้อมแคปชั่นว่า my precious gift while I'm on this #PlanetEarth นะคะ ซึ่งก็แปลเป็นไทยได้ว่าครอบครัวคือของล้ำค่านั่นเองค่ะ